จะปลูกตะไคร้ตรงนี้นั่นเพื่อน ข้างๆนู้นเป็นผักกาดใบสร้อย เราปลูกผักกาดหินแต่ว่ามันไม่เกิดนะคะ ตรงนี้จะปลูก ตะไคร้ค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ตอนแรก ตอนแรกปลูก ไอ้นั่นนะผักกาดหินแต่ว่า มันเกิดแล้วมันไม่ไม่โอเคอ่ะ ก็เลยเอาตะอันเนี้ยตะไคร้มาปลูกดีกว่า ปักตะไคร้นี่จ้ะ นี่แช่น้ำไว้นะแช่น้ำไว้ ทั้งหมดนี้สวยก็โอเคแหละ นะคะ อากาศร้อนมากวันนี้ ร้อนทุกวัน ช่วงนี้เนาะ ตอนนี้ประมาณสามโมงเย็น สามสิบสามองศา โอเค อันนี้เป็นมอสโรส กับดอกอันนี้นะคะ คนละคนละประเภทนะเพื่อนแต่ว่าเอา มาปลูกรวมกัน อันนี้ออกดอกแหละ เป็นขึ้นช่าย ที่ปลูกในกระถางนะคะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายที่เราปลูกในกระถาง ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วเนาะ ก็ สามารถเก็บตัดไปกินได้แล้วค่ะเวลาตัดก็ตัดตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยขี้วัวเข้าไปอีก แล้วก็ รดน้ำปกติ นี่ค่ะ ให้ปุ๋ย อันนี้เป็นเปลือกไข่เนาะ การก็ตากตากไว้นะล้างแล้วก็ ตากไว้แล้วมาบดแล้วก็นี่มาให้ปุ๋ยเนาะ ให้ปุ๋ยมะเขือเทศ ตอนนี้เขากำลังออกดอกพอดีเลย ต้นก็ไม่ค่อยไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะแต่ก็โอเค นี่นะคะโอ้โหเมื่อความซวยมาเยือนนะคะตอนนี้ก็เพิ่งรู้ตัวอันนี้เป็นตู้ ตู้แช่แข็งนะคะ นี่ก็ <laughs> จะมาเอาสตรอเบอรี่ไปปั่นนะไปปั่น ป่านใส่โยเกิร์ตนะเพราะว่า เก็บราสเบอร์รี่มา <laughs> ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมัน มันเน่าอ่ะ เออเปิดไปเนาะ นี่มันเน่าเนาะปรากฏว่า ปรากฏว่านี่ค่ะ เพิ่งเสียบไปนะการลืมเสียบปลั๊กนะคะเพื่อน ไม่ใช่ลืมเสียบปลั๊กหรอกพอดีเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยทำความสะอาดขยันนะ แต่ก็ไม่ได้ทำวิดีโอหรอกแบบว่าทำ เช็ดพื้นอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดปกตินั่นแหละ แล้วปลั๊กมันหลุด <laughs> คือเรากวาดข้างในฝั่งนี้ไงเราจะแบบกวาดตามซอกตามมุมอะแล้วปลั๊กหลุดไม่รู้ตัว เสียดายจังเลย อยากร้องไห้อยากร้องไห้อยากร้องไห้ คือเดี๋ยวจะเอาออกมาแล้วก็ไปล้างแล้วก็รีบตากแดดเลย เผื่อมันจะดีขึ้นเนาะเสียดายถ้าไม่เน่านะอันไหนที่มันไม่มันพออยู่ได้นี่ค่ะเพื่อนถือโอกาสทำความสะอาด ล้างไปเลยในตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะเออก็ดีเหมือนกันเนาะ นี่จ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนพามาเก็บ อ่ามะเขือม่วงนะคะมะเขือม่วงแล้วก็ แตงค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือม่วงกันเลยอันนี้เป็นมะเขือม่วงที่ มะเขือญี่ปุ่นนะนะ นี่ไม่ต้องแบบแก่มากเนาะเอาไปทำแบบผักทอดนะ เทมปุระอร่อยมากเลยนะชอบกินหวานๆนะคะคือไม่ต้องให้แก่มาก คือถ้าเราแบบว่าเก็บได้ก็เก็บไปเลยเนาะ นี่ค่ะเพื่อนเพราะว่าไม่งั้นพอ พอเราไม่เก็บเนี่ยมันจะแก่ มันจะ กินไม่ทันเนาะเวลามันออกเยอะๆ เนี่ย ประมาณนี้ก็เก็บไปเลย มีลูกสวยๆค่ะ มะเขือม่วงก็จะมีวิตามินเนาะพืชสีม่วง นี่นะคะ นี่ก็ไปทำ ผักชุบแป้งทอดสวยๆจ้ะ ไปทำผักดองก็ได้นะคะดองแบบญี่ปุ่นนะ ผักชีปลูกนี่ยังไม่งอกเลยเพราะอากาศร้อนมากฝนไม่ตกเนาะ ก็เลยเอาน้ำมารดนิดหน่อยปกติก็ไม่ค่อยรดเท่าไหร่นะ แต่ว่านี่ต้องรด มีสามต้นเนาะมะเขือ ม่วง ลุงชอบกินนะคนญี่ปุ่นผักชีไทยการเอา เอาไว้ดอกเห็นไหมออกดอกแล้วจะเก็บเม็ดเนาะไว้ปลูกปีหน้า อันนี้เป็น อ่า ถั่วลันเตาหวานนะถั่วลันเตาหวาน ถั่วลันเตาหวาน หมดอายุแล้วนะคะ หมดอายุแต่ก็ยังเก็บได้อยู่นิดหน่อยนี่นะคะ แต่เขาแบบเป็นขาวๆแบบนี้คือแก่ แก่นะหมดอายุ เนี่ยถั่วลันเตาหวานกินดิบอร่อยดีค่ะ ไปกินกับส้มตำนะ กินแบบแทนผักดิบอะไรอย่างเงี้ยอร่อยดีการก็เพิ่งมาเริ่มกินตอนปีนี้แหละ ติดใจเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแตงแม่ย่านะคะ แกบอกว่า ให้มาเก็บเลย เพราะว่ากินไม่ทันนะคะบางทีใหญ่แล้วแกก็ ตัดไปกองไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วมันก็ใหญ่นะเพราะว่าตอนแรกเราไม่กล้ามาเก็บไง แล้วปรากฏว่า คือแกให้เก็บอ่ะมันไม่งั้นมันจะใหญ่นะ พอใหญ่แล้วเราก็อยากกินชอบกินเล็กๆอย่างนี้มากกว่านะคะ ก็เลยมาเก็บก่อนที่มันจะใหญ่ เพราะว่าแกไม่มาไม่ค่อยมาเก็บอยู่แล้วแกกิน ลูกสองลูกอะนะ นี่ค่ะสวยๆนะคะแตง ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้ กินสดๆอร่อยมากเลย ไม่ต้องแช่ก็ได้แต่ว่าอากาศมันร้อนเนาะ กินสดๆแบบนี้อร่อยนะ เดี๋ยวจะกินให้ดูเดี๋ยวต้องมาแอบฝั่งนี้ <laughs> ตรงนี้แดดส่อง อันนี้ใหญ่เกิน ไม่มองไม่เห็นว่ามันอยู่ฝั่งนี้เนาะ กินเล็กๆอันเล็กๆอันเล็กๆนี้ชิมดูจะอร่อยไหม อืม อร่อยมากเลย ส่วนอันนี้ไปจัดตำแตงเนาะ เย็นนี้จัดไป อืม ชีวิตฟินๆนะคะ อืม อืม เก็บอันนี้ต่อ ชีนี้นะคะชีนี้แม่ย่าบอกเก็บกินได้เลยเพราะว่าแม่ย่าไม่กินอยู่แล้ว แม่ย่าปลูกให้นะ เราก็จัดเลย <laughs> นี่ จัดเลยนะคะ งั้นก็จะแบบแก่เสียของไปนะ บอกเก็บได้เลยลุงบอกเก็บได้เลย ตอนแรกเรานึกว่าแกจะปลูกเอาเม็ดเนาะแต่เม็ดเยอะแยะ ไม่ปลูก แม่ย่าปลูกอะไรก็เป็นสวยงามเนาะ นี่เราก็เก็บประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปอุ้ยเราน่าจะเก็บต้นใหญ่ก่อน ไม่เป็นไรนี่ค่ะสวยๆโอ้ย ผักชี นี่ค่ะ วันนี้เย็นนี้มื้อเดียวก็พอแล้วนี่ ต้องเก็บเยอะ เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้ต่อ อันนี้อันนี้ของลุงนะของลุง ของลุงก็ได้กินหลายลูกแล้ว นี่ของลุงนะจ๊ะ ความสุขเล็กๆความสุขน้อยๆนี่ค่ะ นี่เริ่มเริ่มออกลูกแล้วซูกินี่หนึ่งสอง สามแต่ว่าไม่รู้ว่าประมาณไหนนะที่เขากินกัน ต้องไปแอบดูช่องอื่นบ้างเนาะ โอเคห้าโมงแล้ว มาเก็บตรงนี้ต่อ เดี๋ยวจะไป ถอนหญ้าแล้วกันเพื่อนไปเกี่ยวหญ้า ที่ข้างถนนนะ วันนี้เราก็ได้ประมาณนี้แหละ นี่ค่ะ ตายซะแล้วตายแดดนะคะไม่รู้ตายเพราะอะไรนะฝนก็ไม่ตก เพื่อนๆดูหญ้า ก็ ต้องเอารถมาไถนะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แบบว่า หญ้าขึ้นเยอะปกติคนญี่ปุ่นเขาจะเอารถมาไถปั่นปั่นนะนะ แต่ว่าคือ อ่าลุงยังไม่มีเวลาเลยลุงไม่มีเวลาเนาะเพราะว่า ทำงานทุกวัน การก็มาเกี่ยวมาถอนแต่ว่า ไม่ทันหรอกค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาถอนอีก เนาะ เดี๋ยวค่อยดูสวนผักหรือเราจะดูก่อนอันนี้ก็คือถั่วฝักยาวนะคะ โพดนะจ๊ะข้าวโพดเริ่มโตแล้วฝั่งนี้ นี่อันนี้ถั่วถั่วแระค่ะ ถั่วแระญี่ปุ่นค่ะ จะแบบเกี่ยวแบบข้างๆนี้ก่อนนะคะ เกี่ยวหญ้าอีกแล้ว คือถอนทั้งหมดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เนาะเราจะเกี่ยวแบบว่าที่มันยาวๆอ่ะที่มันเป็นข้างๆอันนี้ก่อนนะ ตัดแต่งมะเขือนะคะเอาใบล่างออก มีมันจะมีพวก เริ่มมีมดมีเพลี้ยอะไรมาด้วย ตัดออกให้โล่งๆหน่อยค่ะ ตัดออกตัดแต่งนะคะ จะได้ออกดอกออกลูก ดีๆนะคะ กิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดตกแต่งตัดใบล่างออก แต่ก็หญ้าก็ยังเยอะเหมือนเดิม แต่ก็ยุบๆหน่อย จ้าผักเรานะจ๊ะ เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมไว้อย่างนี้ แล้วเราก็ทำกับข้าวไป แช่ไว้ทอดไก่ สไตล์ญี่ปุ่น